นี่คือเทคนิคลับที่ทำให้ญี่ปุ่นชนะเกาหลีใต้ 3-0 นะครับ ใครได้ดูบอล U17 นะครับ เราก็จะเห็นนะว่านักบอลระดับเอเชียเขาเล่นกันแบบนี้แหละครับ แน่นอนนะว่าญี่ปุ่นอาจจะชนะเกาหลีใต้ไปอย่างขาดลอย แต่เราจะเห็นจังหวะต่างๆ มากมายนะครับ ที่ทำให้เราเห็นว่า พวกระดับเอเชียเนี่ยเขาเล่นกันอย่างนี้จริงๆนะครับ ถึงจะแบบยิงประตูกันได้ ถึงจะเอาชนะกันได้นะครับ อย่างลูกแรกนะครับ ญี่ปุ่นได้ฟรีคิกตรงนี้ แล้วก็ยิงเข้าไปอย่างคมเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าต้องยอมจริงนะครับ แต่ลูกที่ 2 ลูกที่3เนี่ยครับ อันนี้มีประโยชน์มากนะครับ ก็คือมันมีเรื่องของทิศทางแปดทิศทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ลูกที่2นะครับ ผู้เล่นญี่ปุ่นได้บอลตรงนี้ แล้วเขาก็จ่ายทะลุไปตรงนี้ ผู้เล่นญี่ปุ่นคนนี้ได้บอลพลิกบอลแล้วก็ส่งทะลุช่องอีกทีหนึ่งแล้วผู้เล่นญี่ปุ่นคนนี้นะครับ ก็ยิงประตูนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าจังหวะเนี้ยคือจังหวะที่แบบโอเค พี่ก็ส่งทะลุช่องไงอะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีเรื่องของทิศทางไปทิศทางด้วย ผู้เล่นญี่ปุ่นที่ได้บอลตรงนี้เป็นไงครับ ลองสร้างทิศทางไปทิศทางรอบๆตัวเขาปังเราเห็นอะไรไหมเราเห็นเลยนะว่าเฮ้ยคนที่มีบอลสามารถส่งบอลไปไหนได้บ้าง และทิศทางที่เขาเลือกในการส่งคือทิศทางนี้ถูกไหม ทีนี้คนไม่มีบอลล่ะ คนไม่มีบอลเขาทำไงครับ ตอนแรกเขาอยู่ตรงนี้นะ ตอนแรกเขาอยู่ตรงพื้นที่นี้นะครับ แต่หลังจากนั้นเป็นไงครับ ไม่กี่วินาทีต่อมา เขาขยับมาที่ทิศทางนี้ของคนที่มีบอลเป็นไงครับ เห็นไหม รับบอลแล้วก็ส่งบอลทะลุช่องอีกทีหนึ่งซึ่งการส่งบอลทะลุช่องอีกทีหนึ่งก็คืออะไร ก็คือการส่งบอลไปในทิศทางนี้ ด้านหน้าเห็นไหม แล้วคนที่ไม่มีบอลเป็นไง คนที่มีบอลก็ขยับมาทิศทางด้านหน้า จับบอลแตะแล้วยิง เห็นปะเราเห็นนะว่ามันคือการใช้ทิศทางไปทิศทาง แล้วก็มีการประสานงานการร่วมเล่นกันนะครับทำให้เกิดจังหวะที่ได้ประตูอย่างสวยงามตรงนี้ ต่อมานะครับผู้เล่นญี่ปุ่นได้บอลตรงนี้เป็นไงครับ เขาทำไง เขาส่งบอลทะลุช่อง โอ้โห หลุดทั้งแผงเลยนะครับผู้เล่นญี่ปุ่นคนนี้ที่วิ่งสอดเข้าไปเป็นไงครับ จับบอลแตะนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงาม หลายคนเห็นอย่างนั้นถูกป่ะ แต่สำหรับผมนะครับ ผมเห็นแบบนี้ ผู้เล่นญี่ปุ่นที่ได้บอลสร้างทิศทางไปทิศทางให้เขาหน่อยสิ เราเห็นอะไรไหมครับ เห็นไหมครับว่าเขาสามารถส่งให้ใครได้บ้าง ส่งไปไหนได้บ้าง พาบอลไปไหนได้บ้าง และทิศทางที่เขาเลือกที่จะส่งในทิศทางนี้ แล้วคนที่มีบอลเป็นไง ตอนแรกคนไม่มีบอลนะครับ เขาอยู่แบบพื้นที่อื่นใช่ไหม พอเป็นไงครับ พอเพื่อนเขาได้บอลเขาขยับมาทิศทางนี้ของคนมีบอลเลย เห็นไหม แล้วก็แบบวิ่งหลุดไปเลยนะครับ ซึ่งเรื่องจริงนะครับ แบบอ๋อพี่ก็พี่รู้มาแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ย ใช่เพราะผมรู้แล้วไง แล้วก็มันเกิดขึ้นซ้ำๆ แล้วมันจะเกิดขึ้นอีกต่อไป ประเด็นคือเรารู้หรือเปล่าว่ามันสามารถเกิดสิ่งเหล่านี้ได้ด้วย แล้วเราสามารถทำแบบนี้ได้ อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือแบบเราอาจจะไม่อยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ได้อยู่ทิศทางนั้น แต่เราอยู่ทิศทางบริเวณที่ ที่คนมีบอลน่ะทิศทางไปทิศทางของคนมีบอล ไม่ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็เพิ่มโอกาสในการรับบอลแล้วก็สามารถที่จะรับบอลในพื้นที่ว่างต่างๆได้ง่ายได้ สมมติว่าทุกคนเป็นนักบอลญี่ปุ่นนะครับนักบอล U17 ญี่ปุ่นนะครับแบบเปลี่ยนสัญชาตินะครับ จังหวะเนี้ยคนมีบอลเนี่ยเพื่อนเราอ่ะได้บอลตรงเนี้ยเราสามารถไปไหนได้บ้างนอกจากทิศทางนี้ เราก็ไปไหนได้อีกหลายๆทิศทางเห็นป่ะ เห็นไหมครับว่าผลของการที่เรารู้จักทิศทางไปทิศทางมันเป็นยังไง ซึ่งผมเข้าใจดีนะว่าแบบอ๋อพี่มันมีหลายปัจจัยเพราะเขาเก่งเพราะเขาฝึกมาหนักนู่นนี่นั่นคือนอกป่ะ มันมีหลายปัจจัยแล้วสุดท้ายคือเราได้อะไรบ้างอะ เราได้อะไรบ้างจากการที่แบบเจอทีมเก่งๆเหล่านี้นอกจากคำว่า รอบหน้าเอาใหม่ ชมไปเข้าข้างอ้ออีกฝ่ายเล่นเก่งกว่าคือนอกป่ะ มันเป็นอย่างนี้มาเป็นกี่ปีแล้วมันไม่ใช่ปีเดียวเชื่อป่ะ มันเป็นมากกว่า10 ปีเชื่อผมเหอะ แล้วเราได้เรียนรู้อะไรนอกจากคำว่าแบบต้องไป แหล่งที่มีแบบคนเก่งๆนู่นนี่นั่นอย่างเดียว แล้วคนที่เก่งๆอ่ะเขาถูกสอนว่าอะไรยังไง ผมบอกได้เลยนะว่าเรื่องพวกนี้มันง่ายมากเรื่องอะไรการพัฒนาทักษะเทคนิคร่างกายถ้าเราจริงจังมีวินัยผมบอกได้เลย ไม่เกิน3 ปีนะครับ3 ปีแบบ อย่างช้าสุดนะครับความจริงคือปีเดียวอ่ะ เราสามารถที่จะเล่นเก่งขึ้นได้อย่างมหาศาลความฟิตพร้อมทุกอย่างดีขึ้น ถ้าเราทำแบบมีความรู้และจริงจังนะครับ แต่ที่ต้องใช้เวลาอย่างมากก็คือเรื่องของความคิด เรื่องของจินตนาการเราคิดอะไรอยู่อะเวลาเราเล่นบอลน่ะเราตัดสินใจยังไงอะเจอเหตุการณ์ยากๆโดนรุมแย่งนู่นนี่นั่นเจอเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยที่แบบ ระดับเอเชียอย่างเงี้ยเราทำยังไง นอกจากเขาว่าโอ้น่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้แล้วทำไมไม่ได้ล่ะนอกว่า ใครตอบให้เราได้บ้างนอกจากตัวเราเอง แม้แต่โค้ชบางทีก็อาจจะคิดไม่ออกนะครับ แล้วพอจะอะไรจะแก้เกมในระหว่างเกมอ่ะ มันก็ไม่ทันแล้ว อ๋อขยับมานี่อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนนะเดี๋ยวนี้ไอ้นี่ประกบ คือนอกว่าสิ่งที่โค้ชพูดทั้งหมดน่ะ มันคือทิศทางไปทิศทางที่ให้เขาอ่ะให้เราเห็นว่า เราอ่ะสามารถทำอะไรได้บ้าง แทนที่แบบจะแบบเขาเรียกไงอ๋อติดทีมชาติก่อนแล้วไปฟังโค้ชแก้เกมไม่ทันแล้วนะครับเราก็จะเจอเรื่องเดิม เราต้องพร้อมตั้งแต่ตอนนี้เลย ฝึกความคิด พัฒนาร่างกายควบคู่ไปด้วย เมื่อถึงเวลาเมื่อถึงโอกาสนั้นเราจะพุ่งทะยานไปอย่าง รวดเร็วแล้วก็แบบไม่มีใครตามทันไม่มีใครแบบ คิดมาก่อนนะครับว่าเราจะเก่งขนาดนี้ ใครที่เอาทิศทางที่8ทิศทางผมไปใช้อ่ะ เราก็น่าจะเห็นแล้วว่าแบบมันมีผลตอบรับที่ดีขนาดไหนอ่ะขนาดผมไม่ได้แบบไปซ้อมให้ทุกคนแบบจับทุกคนวิ่งรอบสนามหรอกป่ะ ความจริง1สัปดาห์ทุกคนเห็นผลแล้วแบบชัดเจนเลยว่า เราก็เก่งไม่เบานี่นาอะไรเงี้ยนอกว่า ซึ่งสำหรับใครที่รู้แล้วนะครับก็ยินดีด้วยเพราะว่าทุกคนมีคุณสมบัติที่แบบ เป็นพื้นฐานมาแล้ว แต่จะต่อยอดยังไงให้มันดีขึ้น นอกว่าเกิดมันไม่ได้สิ่งที่เราคิดอย่างเงี้ย เราไปเจอพวกเก่งๆนะครับ เขาอ่ะก็จะรู้แนวทางการเล่นของเรา เขารู้แม้กระทั่งด้วยนะครับว่าเราฟิตแค่ไหนเรา แม่นแค่ไหน เราถนัดเท้าข้างไหนแบบละเอียดเลย ถนัดเล่นในพื้นที่ไหนอย่างเงี้ยเขาเตรียมจ้องเราแล้ว ถ้าละเอียดขนาดนั้นนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นสาระแล้วก็น่าจะเห็นความรู้อะไรบางอย่างที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ในการเล่นบอลได้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นด้วยนะว่าถ้าเราได้มีโอกาสเล่นทีมชาติ ถ้าเราได้มีโอกาสไปอยู่ตรงนั้นน่ะเราทำยังไงได้บ้าง แล้วมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมจะเพิ่มเติมเลยนะครับก็คือระดับเอเชีย เขาไม่สนใจพื้นที่ว่างแล้ว เขาแทบไม่สนใจเลยเขาสนใจแค่จังหวะเขาสนใจแค่ความเร็วเขาสนใจแค่ความแม่นยำที่เขาสามารถที่จะใช้เวลาให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะได้เป้าหมายนั้น ลองสังเกตพวกระดับเอเชียเล่นนะครับ สังเกตแบบว่าอ๋อเขาเล่นในพื้นที่แคบเขาเก่งมากเขาเล่นเร็วเขาคิดเร็วทำเร็วนู่นเนี่ยทำไมเขาเล่นได้อะทำไมเราเล่นไม่ได้ทำไมเราบอกว่ามันแคบทำไมเราบอกว่า มันยากอย่างเงี้ย แต่ระดับเอเชียบอกเฮ้ยง่ายได้ฉันต้องทำได้มันต้องทำอย่างเงี้ย อันเนี้ยผมอยากจะ ให้ทุกคนได้รู้นะว่า เมื่อเราเจอพวกเก่งๆอย่างเงี้ย ความละเอียดนะครับความละเอียดในการเล่นมันจะมีผลอย่างมาก ทุกคนก็ต่างส่งบอลรับบอลเก่งทั้งนั้นน่ะ นักบอลทีมชาติไทยก็สามารถที่จะอะไรสู้เขาได้ในเรื่องของเบสิก แต่ในเรื่องของรายละเอียดแล้วก็จังหวะต่างๆเป็นไงครับ นอกว่าแบบบอลลอยมาเบิ้ลจังหวะเดียวได้ไหม เบิ้ลแม่นๆจังหวะเดียวไม่ใช่นอกว่าของเราอาจจะแบบโอเคจับ 1 2 คือมันแน่นอนนะว่ามันไม่ผิดที่เราทำแบบนั้นเพราะว่าเรามีเบสิกแบบนั้น แต่เราผมจะให้ทุกคนเห็นนะว่าเฮ้ยในเมื่อมันต้องเจอระดับเอเชียแล้วมันต้องเล่นอย่างเงี้ย เราก็น่าจะมีอะไรที่ต้องฝึกมากกว่านี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับน่าจะช่วยให้เราเล่นบอลเก่งขึ้นนะครับใครมีคำถามใครมีคอมเมนต์เชิญด้านล่างเลยนะครับ